สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์กับวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เงินจะเข้าบัญชีในวันไหนวันที่เท่าไหร่ไปฟังกันให้ชัดๆกันเลยนะคะค่ะโดยปกติแล้วเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุกรมบัญชีกลางจะโอนเงินให้กับผู้สูงอายุโอนเงินให้กับผู้มีสิทธิ์เงินจะเข้าบัญชีภายในวันที่สิบของทุกเดือนหากวันที่สิบตรงกับวันหยุดราชการหรือวันหยุดนักขัตฤกษ์กรมบัญชีกลางจะโอนก่อนวันหยุดนั้นๆค่ะมาดูเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะเงินจะเข้าบัญชีผู้สูงอายุนะคะค่ะเงินจะเข้าบัญชีในวันศุกร์ที่สิบมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับหลายๆท่านก็สอบถามผอ.น้อยเข้ามาว่าเอ๊ะยังได้ตามเรทเดิมไหมหรือจะได้เรทใหม่ค่ะก็คงยังได้ตามเรทเดิมไปก่อนนะคะค่ะก็ช่วงอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุหกร้อยบาทค่ะช่วงอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเจ็ดร้อยบาทช่วงอายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแปดร้อยบาทและอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ หนึ่งพัน บาทนะจ๊ะสำหรับการปรับเพิ่มขึ้นเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตามมติครม.มติคณะรัฐมนตรีซึ่งเห็นชอบในหลักการค่ะก็และเห็นชอบกันไปแล้วค่ะก็คงจะรอในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งจะมีผลเริ่มกันตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปนะคะการปรับเพิ่มขึ้นเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตามมติคณะรัฐมนตรีนะคะค่ะก็จะมีการปรับเพิ่มขึ้นค่ะช่วงอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีค่ะเดิมรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุหกร้อยบาทก็จะมีการปรับเพิ่มขึ้นเป็นเจ็ดร้อยบาทค่ะช่วงอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีค่ะเดิมที่มีการรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทก็จะมีการปรับเพิ่มขึ้นเป็นแปดร้อยห้าสิบบาทนะคะค่ะช่วงอายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีเดิมรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแปดร้อยบาทก็จะมีการปรับเพิ่มขึ้นเป็นให้ได้รับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทและอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปเดิมเอ่อได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทก็จะมีการปรับเพิ่มขึ้นให้ได้รับอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นกับมติคณะรัฐมนตรีเห็นชอบกันไปแล้วสักค่ะซึ่งจะมีผลกันตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปคาดว่าน่าจะเอ่อได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปซึ่งเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นเดือนแรกของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อย หกสิบเก้า นะคะค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับหลายๆท่านก็สอบถามผอ.น้อยเข้ามาว่าเอ๊ะมติคณะรัฐมนตรีปรับแล้วทำไมยังไม่มีการปรับเพิ่มขึ้นยังได้รับเรทเดิมค่ะช่วงนี้ก็ต้องรับเรทเดิมไปพางก่อนนะคะค่ะก็ในช่วงนี้เป็นปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามาค่ะหรือท่านใดค่ะท่านใดที่จะร่วมแสดงความคิดเห็นค่ะก็ผ่านใต้คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะค่ะสรุปแล้วเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเงินจะเข้าบัญชีในวันศุกร์ที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะจ๊ะค่ะก็ไปปรับสมุดบัญชีไปดูรายละเอียดกันได้ค่ะก็อย่างที่ผอ.น้อยนำเรียนประชาสัมพันธ์ว่าการปรับเพิ่มขึ้นค่ะจะมีผลตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปนะคะค่ะก็ท่านใดที่จะร่วมแสดงความคิดเห็นค่ะก็ใต้คอมเมนต์หรือท่านใดจะสอบถามกันเข้ามาค่ะก็ใต้คอมเมนต์เช่นเดียวกันค่ะทุกคำถามที่ส่งมาผอ.น้อยเองตอบทุกคำถามไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบอย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ